สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับนักลงทุนเราจะมาคุยกันกับวิธีการโอนเงินภายในจากบัญชีนี้ไปยังบัญชีนี้ทำอย่างไรนะครับ มาดูกันเลย อันดับแรกวิธีการง่ายๆเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวด้านบนแอป XM กดหนึ่งครั้งนะครับ กดเครื่องหมายสามขีดด้านบนเหมือนเดิมเพื่อเปิดตัวเลือก แล้วนักลงทุนนะครับก็มาคลิกที่คำว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ต้องไปไหนก่อนนะ อ่ะไปที่คำว่า member area นะครับ member area อยู่ตรงนี้กลางๆ กดเลยนะครับ สีเทาๆ พอเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งมาที่หน้าบัญชีของเราพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกท่าน วิธีการต่อไปทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอลองตัวนี้ก่อน อ่า นี่ใช่ครับ ใช่ใช่นักลงทุนครับ อันดับแรก เวลาที่มันมาที่หน้าตาแบบนี้นักลงทุนต้องเลือกบัญชีก่อนนะ ว่านักลงทุนเทรดที่บัญชีไหนอยู่ สมมติว่านักลงทุนเทรดที่บัญชี บัญชีไหนดีล่ะ เอาเป็น ไม่เอา ไม่เอา บัญชีเมื่อกี้นี้ทำไมบัญชีผมเยอะจังเลยเดี๋ยวผมต้องไปลบแล้วล่ะ เอาหาย <laughs> นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเป็นบัญชีนี้แล้วกัน สมมุติว่าเอาเป็นบัญชีนี้นะครับนักลงทุนครับ เรากดตุ่มสามตุ่มตรงกลางนะ พอดีบัญชีนี้ผมเทรดอยู่ นักลงทุนกดคำว่า internal transfer เห็นไหมครับ เวลาเรากดตุ่มสามตุ่มตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวเลือกให้กับเรา เวลานักลงทุนจะเปลี่ยนพวก leverage เปลี่ยน password นะครับ ถอนเงินหรืออะไรแบบนี้จะดูประวัติอะไรการเทรดการถอนการฝากเงินสามารถดูได้ในตุ่มเดียวเลยนะ สีฟ้าๆตรงนี้ เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า internal transfer ครับ ก็คือการโอนภายในครับนักลงทุนกดเข้าไป พอเวลาเรากดเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ นักลงทุนก็เลือกเลยนะว่า deposit account นะครับ นักลงทุนจะโยกเงินจากบัญชีนี้เนี่ยไปไว้บัญชีไหนก็ต้องเลือกเลยครับ เลือกตามเลขที่นักลงทุนต้องการจะย้ายไปไว้นะ เพราะว่าตอนนี้นักลงทุนน่าจะล็อกอินไว้ที่บัญชีนี้แล้วนะครับ อ้าว คุณแล้วถ้าของผมไม่ได้ล็อกอินไว้ที่บัญชีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราล็อกอินไว้ที่บัญชีไหนแล้ว อันดับแรกครับ ถ้าไม่ชัวร์นะ กดที่ตุ่มสามตุ่มด้านบนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวทำใหม่เลย อ่ะ เราทำตามนี้นะ สามตุ่มตรงนี้ครับ กดปิดไปก่อน อ่ะ กด done ด้านบน เข้าไปที่คำว่า my account เลยครับนักลงทุน นี่ อันนี้คือกรณีแบบว่าเราไม่ชัวร์นะว่าบัญชีของเราอยู่ไหน my account กดตัวนี้ครับ เครื่องหมาย swap ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าบัญชีนี้ไม่ใช่นะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการจะใช้บัญชีนี้ เรากดเครื่องหมาย swap ด้านบนก่อน มุมด้านบน เลือกเลยครับ นักลงทุนต้องการใช้บัญชีไหนในการถอนในการโอนภายในต้องเลือกตรงนี้ สมมุติผมต้องการที่จะเป็นบัญชีเมื่อสักครู่นี้ก็บัญชีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งอ่า ตัวนี้เลย ด้านล่างนี้เลยครับ ผมจะกดตรงนี้นะ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุนครับ ทีนี้ทำยังไงต่อครับ เราลองกดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนะ ผมลองขอลองกดบัญชีก่อนนะเผื่อเผื่อมันมีอะไรที่มันง่าย เอาไม่ได้ เราต้องเข้าไปที่นะครับ จุด สาม จุดด้านบนเหมือนเดิมครับนักลงทุนนี่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ Member Area เหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นครับ เราได้ทำการล็อกอินบัญชีเทรดของเราไปที่เรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นตัวแรกสุดนี้เลย กดตุ่ม สาม ตุ่มเหมือนเดิม กด Internal Transfer ครับ คือการโอนเงินภายใน แล้วก็เลือกบัญชีเลยครับว่านักลงทุนจะโอนไปไหน หลังจากนั้นพอนักลงทุนเลือกได้แล้วนะครับ นักลงทุนก็ใส่จำนวนเงินเลยนะ ว่านักลงทุนต้องการโอนเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ได้ไหม ถ้านักลงทุนตรวจสอบจำนวนเงินถูกต้องเรียบร้อย กดคำว่า send request ตัวเงินเนี่ยจะถูกโอนไปยังบัญชีนั้น แค่นี้ครับจบครับ นี่คือวิธีการโอนเงินภายในนะครับ แล้วมีจำกัดไหมคุณ ไม่จำกัดครับ แค่ขั้นต่ำเนี่ยห้าเหรียญ แล้วก็ไม่มีจำกัดเพดานด้วย สามารถโอนได้เรื่อยๆเลยครับ ขอบคุณครับ